80 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียน
เพลงสดุดีพระแม่ไทย ครับพวกเราก็ถวายความเคารพอะไรต่างๆพร้อมท่านประธานเลยทีเดียวนะครับ ครับเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เอามโนและศิรกา โลภะ เอ บรมจักริน พระสยามิน เย ศิราภาบริบาล ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ข้าประสงค์ไทย จงสถิต รัง ความไว้หาไทย ดุจจะถวายใจ
แม่เนาะ
แค่เขาจะออกตัวที่ใจขายเป็นโอ้ที่ว่าเอาที่สุการ
ทานข้าวไม่ได้เลย นะครับก็จะส่งไปชาบ้านอีก
สามมาแล้วค่ะ โอ้โห นี่ไปคนนี้หน่อยค่ะ ชูนิ้วชูนิ้วสู้ๆหน่อยสู้ๆโอเค
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าและทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมโครงการ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ ตามที่ทางท่านปลัดสุมิตรนะครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับผมรู้สึกยินดีนะครับกับชื่อโครงการนะครับซึ่ง เป็นโครงการที่ชื่อนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับดำวันแม่เกี่ยววันพ่อคำว่าดำวันแม่เกี่ยววันพ่อเนี่ยมองให้ลึกซึ้งเนี่ยเป็นแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้านะครับ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง วันนี้พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของวันแม่แห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าของเราได้ร่วมกันจัดโครงการดำวันแม่เกี่ยววันพ่อขึ้นนะครับ ก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่ 9 หรือพ่อหลวงร.9
จะเป็นนักรบร่วมกับกองทัพกรุงศรีนะกองทัพกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์นะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแก่แม่เฒ่าเราเห็นอีหยังกันน่ะเราไปก้มๆเงยๆติ๊กตักติ๊กตักอยู่นั่นนะเพราะเคยเห็นที่บ้านใช้แต่รถไถ นากัน โอ้ ทีนี้ไม้คงไม่มีแล้วคงจะใช้เครื่องบินบินหว่านข้าวแล้วต่อไปอีกเนาะ นะครับมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ก็ไปชมกันนะครับตอนใหม่
พอวางปุ๊บมือเราก็จะเขี่ยอย่างนี้เห็นไหม พอนั้นปุ๊บ นะเอาปุ๊บ เนี่ยนะ นะการพีจะพีอย่างนี้นะครับ การสับเรียงก็จะสับช่อง
ดึงมาหนึ่งกำมือ แล้วก็ใช้หัวแม่มือกับนิ้วกลางคลี่ข้าวออกมาให้ประมาณ 3-4 ต้น อาจจะค้ำตรงเข่านี้ก็ได้ค้ำตรงเข่านี้มันจะได้แข็งแรง แล้วก็ดึงต้นข้าวออก 3-4 ต้น เว้นระยะห่างจากต้นแรกประมาณกดลงไป นี่แล้วก็ใช้ปิด อันนี้เราคุณจะทำ
เขาไปล้อมไว้ด้วยเนี่ย ตีกองเพลงก่อนนะ
เขาล้อมไว้เอาพอเป็นอย่างเขาออกแค่ตรงนี้เพราะมันมีกองอยู่หน่อยนึง
อยู่หัวไล่ไปนะ
โอเคเอาอีกลูกเอาอีก 3 อันเอาอีกสามอัน
ก็เลยเป็นที่ว่ากี่โมงแล้ว โมง
เอาทิ่มลงไปเลย
7 โมงแล้ว8 โมงแล้ว
เอาจับทิ่มดิจับทิ่มลงไป
1 ทุ่มแล้วเป็นสัญลักษณ์ของสมัยก่อน เวลาในวังก็จะให้ก็จะ
โอ้ เพราะว่าปักก็จะเป็นเรียงเงี้ย
ครับ ก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ และจะใช้ระยะเวลาหลายเดือน นะครับกว่าจะมาออกสู่ที่ของคน
มาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนบรรหารวิทยาค่ะ อันนี้ก็ได้มาร่วมโครงการ
อ่า
ดำนาวันแม่เกี่ยววันพ่อค่ะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาแล้วก็ได้มาดำนาด้วยค่ะ เพราะว่า
อืม
ได้มาเรียนรู้ค่ะ ตอนเด็กแล้วก็ เหมือนโตมาแล้วก็ไม่ได้เคยดำมาก่อนค่ะ ก็รู้สึกว่า ผู้ใหญ่เขาก็สอนเราได้ดีได้ดำนาเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ ได้เรียนรู้ค่ะ
อืมแล้วตอนเกี่ยวจะมาอีกไหมนี่
ต้อง เราดูท่านผอค่ะ
อ๋อต้องมาอีกเนาะ
ค่ะ
มากินน้ำกินข้าวเนี่ย พักผ่อนก่อนกินข้าวกินน้ำกินท่ากันสักก่อน นะครับของประเทศไทยเรา บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ กำลัง ช่วยกันทำด้วยความตั้งใจอะเนาะ นาแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตไปก่อนนะครับโอ้โหครับ ต้นไม้สีเหลืองเป็นประจำในหลวงรัชกาลที่ 9ในหลวงรัชกาลที่ 10นักเรียนมาทำนาไปจัดวันแม่ซะก่อนเลย ตอนนี้หลายๆโรงเรียนก็จัดวันแม่กันอยู่ตอนนี้ เพราะพรุ่งนี้
เขานั้นคงแรงง่ายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเที่ยวเยียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยจำตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อลวง ได้เจอคนแล้วแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงในเมืองหลวงที่ให้ชาวเราน้ำตาสวงคนซื่อชื่อลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแลเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมน นี่ใจคนพอดังก็ลืมหลังควาย
ซึ่งวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับ พร้อมทั้งทีมงานของนายกพรประสิทธิ์นะครับ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ 12 สิงหา 2562 ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ แม่ของแผ่นดินซึ่งเป็นวันแม่ประจำชาติของเรานะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะฮะก็ได้ร่วมมือกับทาง
หน่วยงานของในชุมชนเราก็คือมีทั้งโรงเรียนบรรหารเขตในพื้นที่นะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ท้องถิ่นอำเภอนะครับรวมทั้งเกษตรนะครับผู้นำชุมชนนะครับร่วมกันนะครับจัดงานดำวันแม่เกี่ยววันพ่อซึ่งชื่อนี้เป็นมีความหมายอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นการที่เราได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่วันแม่แห่งชาตินะครับและก็รำลึกถึงใน องค์สมเด็จพ่อหลวงของเราคือพ่อร.9นะครับที่ทำนโยบายของท่านที่ทำให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มีหลายโครงการของท่านที่ท่านทำไว้ให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยซึ่งวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าของเราซึ่งมีพื้นที่หนองขนาดใหญ่เป็นปีแรกนะครับก็เลยให้ทาง
พื้นที่มีกี่ไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมดตรงในพื้นที่นี้มีอยู่ประมาณร่วม30ไร่นะครับแต่วันนี้เราทำกิจกรรมเริ่มปีแรกเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสัก15ไร่นะครับก็เลยเป็นการให้ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ให้มาศึกษานะครับกับการไถนาใช้ควายความเป็นมายังไงนะครับและการดำนายังไงนะครับเพื่อเป็นการให้ได้รู้ว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของเขานะครับได้ทำนากันมาแบบไหนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นปัจจุบันเนี้ยเขาไม่รู้วิธีชีวิตของการทำนาคือแบบไหนยังไงนะครับว่ามันเป็นเหนื่อยยากขนาดไหนก็เลยวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่ชุมชนนะครับและก็ทางโรงเรียนในเขตพื้นที่ของอบต.เมืองเก่าเราให้เด็กมาดูนะครับวิถี ชาวนาเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นถือโอกาสนี้นะครับปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กๆเขานะครับได้ คิดถึงว่าพ่อแม่เขาทำมาอย่างไงและรู้วิถีการทำนาอย่างไงคาดนาไถนาแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินก็คือวันแม่แห่งชาติของเรา